พี่สาวลูกมาปีสองห้าสี่เจ็ดก่อนงานบุญสร้างพระสามแสนองค์สามแสนปลื้ม พี่สาวได้เตรียมอาหารตั้งใจจะนำไปถวายพระที่วัดใกล้บ้าน ขณะเดินอยู่บนถนนได้มีสุนัขจรจัด วิ่งมาชนพี่สาวจนล้มหัวเข่าฟาดกับถนนคอนกรีต เลยบาดเจ็บเดินไม่ได้ เข้าโรงพยาบาลเกือบสองเดือน พอจะถึงวันหลองพระสามแสนองค์สามแสนปลื้ม ก็คิดว่าจะมาไม่ได้ แต่ก็สามารถมาได้ แล้วก็ได้นำปัจจัยมาถวายหลวงพ่อในวันที่ยี่สิบสองเมษายน สองห้าสี่เจ็ด ได้สมใจ และในปีเดียวกันนั้นพี่สาวมีความตั้งใจมาก ตั้งใจมากๆที่จะมาร่วมงานบุญกฐินจักรพรรดิ ปีสองห้าสี่เจ็ด ที่วัดพระธรรมกาย พี่สาวมีใจจดจ่อนึกถึงบุญนี้อยู่เสมอ ได้เตรียมกายวาจาใจไว้พร้อมตั้งแต่ต้นปีเรื่อยมา แต่อยู่ๆก่อนงานกฐินเพียงหนึ่งวันพี่สาวก็เกิดมาป่วยหนักอย่างกระทันหัน โดยไม่มีวี่แววมาก่อน คือ ในตอนเช้าวันที่หกพฤศจิกายนสองห้าสี่เจ็ด ก่อนวันกฐินหนึ่งวันนั้น พี่สาวเกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนออกมาเป็นระยะระยะไม่ยอมหยุด จนต้องเข้าโรงพยาบาล หมอบอกว่าเป็นลำไส้อักเสบ หลังจากนั้นพี่สาวก็ไม่มีแรง ขยับตัวไม่ได้ จนคิดว่าจะไม่รอดแล้ว แต่พี่สาวก็มีความหวังอย่างสูงสุดว่า ไม่ว่าจะยังไงก็จะต้องมาถือผ้าไตรเป็นประธานกฐินที่วัดพระธรรมกายในวันรุ่งขึ้นให้ได้ พี่สาวนึกถึงบุญนึกถึงหลวงปู่คุณยาย แต่ในสุดรุ่งขึ้นวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าสี่เจ็ด ซึ่งเป็นวันทอดกฐิน พี่สาวก็ยังไม่สามารถมาร่วมบุญทอดกฐินถือผ้าไตรด้วยตัวเองได้ จึงได้แต่ส่งใจมา ตลอด และนึกถึงบุญนี้ทั้งวัน แต่พอวันรุ่งขึ้นคือวันที่แปดพฤศจิกายน สองห้าสี่เจ็ด หลังงานกฐินหนึ่งวันปรากฏว่า พี่สาวหายจากการป่วยนั้นแล้วก็ดีขึ้นอย่างมาก ย้อนไปเมื่องานกฐินปีสี่หก พี่สาวของลูกก็ได้เป็นประธานกฐินด้วย หลังจากได้รับของที่ระลึกของงานกฐินปีสองห้าสี่หกแล้ว พี่สาวก็ได้นำของที่ระลึกและพระของขวัญ ที่ได้จากการทำบุญหลายชิ้น ห่อใส่ผ้าแล้วก็ฝากไว้กับลูกสาว ลูกสาวก็บอกว่าได้เก็บไว้ในตู้แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจนถึงปัจจุบัน พี่สาวคิดถึงของขวัญนั้นมาก โดยเฉพาะพระของที่ระลึกที่ได้จากการเป็นประธานกฐินปีสองห้าสี่หก พี่สาวบอกว่ายังดูไม่ทันเต็มตาเลย อืม สามีพี่สาวทำอาชีพค้าขาย วันหนึ่งได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อสีทาบ้าน ระหว่างทางเกิดหน้ามืดจนล้นเออรถล้มแต่ก็ยังมีสติ เขาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หมอบอกว่า เกิดจากเส้นเลือดในสมองสองเส้นคือเส้นหนึ่งตีบมาก อีกอีกเส้นหนึ่งแตก หมอบอกว่ารักษายาก เพราะมันสวนทางกัน ทำให้สามีพี่สาวเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้ายชาทั้งแขนขา ไม่ค่อยจะมีแรง แต่ก็ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้อยู่ ไปรักษามาหลายหมอ แต่อาการก็ยังทรงตัวไม่ดีขึ้นเลย โอ้ นึกถึงบุญเอาไว้เรื่อยๆสิจ๊ะ ระหว่างที่ยัง ไปไหนมาไหนไม่ได้เนี่ย ให้นึกถึงบุญทุกๆบุญที่ทำเอาไว้นะจ๊ะ คำถาม ช่วยกันจำด้วยนะจ๊ะ บุพกรรมใดที่ทำให้สามีอายุสั้นและตายด้วย โรคตับแข็ง ช่วงที่ป่วยเขาคลุ้มคลั่ง เรียกหาตัวลูกและแม่ของเขาเพราะอะไร เขาตายแล้วไปไหน ได้รับบุญสร้างองค์พระที่ลูกทำอุทิศให้หรือไม่คะ ตอนนี้มีสภาพเป็นอย่างไรบ้างคะ สามีได้มาเข้าฝันลูกจริงๆหรือไม่คะ ทำไมจึงมาเข้าฝันลูกในช่วงที่กำลังมีการสร้างพระธรรมกายประจำตัวคะ และก็ในฝันหมายความว่าอย่างไร ที่ลูกได้ยินเสียงคนมาเปิดประตูแล้วมีคนวิ่งมานอนคว่ำอยู่ข้างๆคือสามีของลูกใช่หรือไม่คะ ทำไมเขาถึงมาในสภาพนั้น ทำไมลูกถึงฝันเห็นครูไม่ใหญ่ทั้งๆที่ไม่เคยเห็นและก็ไม่รู้จักมาก่อนเลย และทำไมทำไมต้องฝันตอนมีความทุกข์สุดๆเพราะการตายของสามีคะ บุพกรรมใดทำให้พี่สาวต้องประสบอุบัติเหตุ มีสุนัขวิ่งมาชนจนบาดเจ็บที่หัวเข่า แล้วก็เกือบไม่ได้มาร่วมงานบุญหล่อองค์พระสามแสนปลื้ม บุพกรรมใดที่ทำให้พี่สาวต้องมาป่วยปางตายก่อนวันงานกฐินหนึ่งวัน แล้วก็มาหายป่วยหลังวันงานกฐินหนึ่งวัน ทำให้พระไม่ได้มาร่วมเป็นประธานถือผ้าไตรในงานกฐิน ฉะนั้นกฐินวันที่หกได้ห้ามป่วยกันนะจ๊ะ ให้แข็งแรงและรวยอย่างเดียว ซึ่งพี่สาวยังคาใจมาถึงทุกวันนี้ว่าทำไมทำไมกรรมนี้ ต้องมาส่งผลพอดิบพอดีวันงานกฐินคะ การที่พี่สาวลูกที่ไม่ได้มาถือผ้าไตรในงานกฐินปีสี่เจ็ด บุญของเขาจะบกพร่องไปอย่างไรหรือไม่ และในกรณีที่ผู้ที่เข้าขบวนกฐิน แต่ไม่ได้เป็นผู้ทำเอง เพียงแต่ไปเดินแทนเขา จะได้บุญอย่างไร และผู้ที่เข้าขบวนเป็นผู้ทำร่วมกับหมู่คณะ ไปในฐานะตัวแทนของหมู่คณะคือก็ทำเป็นทีมเนี่ย จะได้บุญอย่างไรอ่าสันนิษฐานกันไปนะจ๊ะ บุพกรรมใดที่ทำให้พี่สาวเป็นโรคปวดเข่าปวดหลัง บางครั้งจะปวดเป็นพักๆและบางครั้งก็ปวดทั้งวันเลย ทำอย่างไรพี่สาวจึงจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม จะมีโอกาสหายไหมคะ พระของขวัญที่พี่สาวใส่ห่อไว้ที่หายไปหลังงานกฐินปีสองห้าสี่หกนั้น ปัจจุบันนี้ไปอยู่ที่ไหนคะ ทำอย่างไรจะได้คืนมาคะ สามีพี่สาวทำกรรมใดมาคะ จึงทำให้เส้นเลือดในสมองตีบและแตก ตั้งเป็นอัมพฤกษ์ซีกซ้าย รักษามาหลายหมอแล้วก็ไม่หาย ปัจจุบัน ก็ได้ไปรักษากับคุณหมออีกท่านหนึ่ง สามีพี่สาวจะหมดกรรมหรือยัง พอมีสิทธิ์จะหายบ้างไหมคะ ลูกและพี่สาวได้เคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไรคะ พี่สาวได้เคยส่งเคสมาถามถึงคุณแม่ของลูกว่าอยู่ที่ดาวดึงส์ ตอนแรกพี่สาวส่งมาก่อนนะ แผนแผน แผนเบื้องบน พี่สาวได้ส่งเคสมาถามถึงคุณแม่ของลูกว่า อยู่ที่ไหน แล้วก็เอาแม่ของลูกว่าอยู่ที่ดาวดึงส์ เตียเป็นภูมิเทวาและน้องชายอยู่ในยมโลก หลังจากที่ทราบเรื่องมาแล้ว ลูกและพี่สาว ก็ยังทำบุญส่งให้ทั้งสามท่านเรื่อยๆคือให้แม่ที่ดาวดึงส์ให้เตียที่เป็นภูมิ และให้น้องชายที่ยมโลก จึงส่งคำถามนี้มาถามว่าปัจจุบันทั้งสามเนี่ย ท่านได้รับบุญแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ เออพี่ส่งก่อนนะแล้วน้องให้ส่งตาม เล่นฉลาดเนาะ การทำบุญอุทิศให้มีอาการทำบุญอุทิศให้ มีเงื่อนไขอย่างไรจึงจะส่งผล ให้ผู้รับเปลี่ยนภพภูมิสูงขึ้นไปได้คะ จาก ยมโลกมาพื้นมนุษย์ จากภูมิไปจตุ จากจตุไปดาวดึงจากดาวดึงไปนู่นไปนี่อะไรต่างๆนี่ก็เป็นคำถามของท่านนะจ๊ะ จำเรื่องราวและคำถามได้ไหมจ๊ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งท
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า
ี
ฟังเป็นนิยายกันนะจ๊ะ สามีอายุสั้น และเป็นโรคตับแข็งเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำกับแกล้มสุราทั้งในอดีตและปัจจุบัน มาส่งผลจ้า ตอนป่วยคลุ้มคลั่ง และเรียกหาตัวลูกและแม่ของเขาเพราะ ใจห่วงผูกพันกับทั้งสองคนจ้า เพราะรู้ตัวแล้วตอนนั้น เรียกแม่จ๋าแล้วแหละ ตายแล้ว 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 ก็ไปอยู่ยมโลก เพราะยังมีบุญที่ทำตามประเพณีบ้างอุ้มเอาไว้ ไม่อย่างนั้นก็จะต้องไปมหานรกเพราะกรรมดื่มสุรา กำลังโดนเจ้าหน้าที่กรอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน ถ้ามหานรกนั้นน้ำกรดสีดำร้อนแรง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ได้ รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมาจ้า ต้องทำบุญอุทิศไปให้อีกเรื่อยๆนะจ๊ะบ่อยๆ สามีไม่ได้มาเข้าฝันเลยจ้ะเพราะอยู่ยมโลก มาเข้าฝันใครไม่ได้ แต่ที่ฝันไปเพราะจิตนิวรณ์ระลึกนึกถึงด้วยความรักและผูกพันจ้า บุญที่เคยทำกับหมู่คณะมา จึงบันดาลให้ลูกฝันเห็นครูไม่ใหญ่ ในช่วงที่มีความทุกข์สุดๆเพราะการตายของสามีทั้งๆที่ไม่เคยเห็นกันจ้าเพราะบุญที่เคยทำร่วมกันมากับหมู่คณะ บันดาลให้เป็นเช่นนั้นจ้า พี่สาวต้องประสบอุบัติเหตุถูกสุนัขวิ่งเข้ามาชนจนบาดเจ็บถึงหัวเข่า และเกือบไม่ได้มางานบุญหล่อองค์พระสามแสนปลื้มเพราะ เราจะเห็นว่า ทุกการกระทำทางกายวาจาใจไม่ว่าดีชั่วมากหรือน้อยเนี่ยล้วนมีผลทั้งสิ้น แม้เด็กๆทำก็มีผล วิบากกรรมไม่ได้เคยเว้นเอาไว้ว่านี่ innocent ไม่ หรือดื่มสุราเงินเรามือเราปากเราแก้วเราอะไรต่างๆเมาเอง เพราะฉะนั้นเอ๊ะไม่เห็นน่าจะไปเดือดร้อนอะไรใคร ไอ้นั่นเราคิดเอง ความจริงแล้วชีวิตเราอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรม กฎแห่งการกระทำ ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจดีหรือชั่ว มากหรือน้อยล้วนมีผลทั้งสิ้น นี่ก็เหมือนกัน ประสบอุบัติเหตุถูกสุนัขวิ่งวิ่งเข้ามาชนจนบาดเจ็บที่หัวเข่า อยู่ๆสุนัขวิ่งเข้ามาชนล้ม เพราะกรรมทำร้ายทุบตีสัตว์ในอดีตได้ตามมาส่งผลจ้ะ เรื่องมีอยู่ว่า ได้เลี้ยงสุนัขเอาไว้แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่มันมาถ่ายปัสสาวะเรี่ยราด จึงโมโห ได้เอาไม้ฟาดตีมัน วิบากกรรมนี้ตามมาส่งผลจ้ะแต่ก็เป็นเพียงเศษกรรมเล็กน้อยไม่ใช่กรรมใหญ่จ้ะ กรรมเล็กน้อยจะให้ผลตอน กรรมใหญ่ ไม่มี เมื่อจะแสดงว่าจะต้องเจอวิบากกรรม เล็กน้อยปานกลางใหญ่ ไม่เจตนาเล็กน้อยปานกลางใหญ่เนี่ย แปลว่าหนีกันไม่พ้นเลย นี่ เห็นไหมจ๊ะ ที่จริงนะสุนัขเนี่ยมันมีเหตุอันควร แก่การที่จะเอาไม้ไปตีมัน เพราะมันมาปัสสาวะเรี่ยราด โมโหเอาไม้ไปตีมันเนี่ย พอบอกมันแล้วมันไม่เชื่อเขียนป้ายติดว่าห้ามถ่าย มันก็ไม่เชื่อ มันก็ยังถ่ายเรี่ยราดอยู่อย่างนี้โมโหก็ตีเอา ไม่น่าจะมีวิบากกรรมอย่างนี้ไม่ยุติธรรมเลยไม่มีเหตุผลเลย อันนี้เราคิดเอง แต่ทุกชีวิตภายในสังสารวัฏนี้ แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย เมื่อยังมีชีวิตอยู่ มีพระชนชีพอยู่ วิบากกรรมยังส่งผล แปลว่าไม่มีใครที่จะหนีพ้น เราเป็นคนธรรมดาทำไมจะไม่เจอไม่เจอทั้งนั้นแหละ แต่นี่เป็นเพียงเศษกรรมเล็กๆแม้เล็กก็น่าศึกษา และพึง สังวรระวังไว้ให้ดี